ใครที่ยังไม่ได้รับเงินเยียวยา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท รีบแจ้งปุ่มสีเขียว ลงทะเบียนรับเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน ด่วน เพราะจะหยุดโอนภายใน สามสิบ กันยายนนี้ครับ ข้อมูลล่าสุดสำหรับการตรวจสอบสิทธิ์ ผู้ที่จะได้รับเงินเยียวยาใน ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม กลุ่มตกหล่นที่ยังไม่ได้รับเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน ต้องรีบเข้าไปแจ้งหน้าเว็บปุ่มสีเขียว ที่บอกว่าผู้มีสิทธิ์ที่ยังโอนเงินไม่สำเร็จ เพราะระบบจะหยุดการโอนเงินภายในวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สิ้นปีงบประมาณนี้ครับ จากกรณีที่นายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะของโฆษกกระทรวงการคลังได้ขยายเวลามาตรการเยียวยา ห้าพัน บาท หรือว่าโครงการเราไม่ทิ้งกัน โดยเปิดลงทะเบียนใน ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม เสร็จสิ้นแล้ว และมีผู้ได้รับสิทธิ์เงินเยียวยาทั้งหมดจำนวน สิบห้าล้านสามแสนคน แต่ยังคงเหลือผู้มีสิทธิ์ที่ยังโอนเงินไม่สำเร็จภายหลังเปิดให้ลงทะเบียนรอบสองและโอนเงินซ้ำต่อเนื่องทุกสัปดาห์คงเหลือผู้ที่ยังโอนเงินไม่สำเร็จประมาณ ห้าหมื่นหกพัน คนครับ ซึ่งทางกระทรวงการคลังจะดำเนินการโอนเงินซ้ำต่อเนื่องไปให้จนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้เท่านั้นครับ ซึ่งความคืบหน้าล่าสุดในเรื่องนี้มีรายงานข่าวจากกระทรวงการคลังว่าภายในวันที่ สามสิบ กันยายน หกสาม กระทรวงการคลังจะหยุดโอนเงินยุติการโอนเงินเยียวยาในโครงการเราไม่ทิ้งกันให้กลุ่มตกหล่นจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท หลังจากนี้จะปิดโครงการเราไม่ทิ้งกันอย่างเป็นทางการ ดังนั้นวันนี้วันที่ ยี่สิบห้า เหลือเวลาอีก หก วันนับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้าจนกว่าจะสิ้นสุดโครงการเราไม่ทิ้งกัน และมีข่าวว่าจะไม่เปิดขยายเวลามาตรการเยียวยา ซึ่งในขณะนี้กระทรวงการคลังก็ยังโอนเงินซ้ำอย่างต่อเนื่อง และได้เปิดปุ่มสีเขียวสำหรับผู้มีสิทธิ์แต่ยังไม่ได้รับเงิน ขอให้ตรวจสอบสิทธิ์ และรีบแจ้งบนหน้าเว็บ โดยตรวจสอบได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม กดปุ่มสีเขียวที่เขียนว่าผู้มีสิทธิ์ที่ยังโอนเงินไม่สำเร็จครับ นี่ก็เป็นข้อมูลข่าวสารความคืบหน้าล่าสุดสำหรับโครงการเราไม่ทิ้งกันที่นำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกันครับ ใครได้สิทธิ์แล้วแต่โอนเงินยังไม่สำเร็จให้รีบเข้าไปแจ้งบนหน้าเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม กดปุ่มสีเขียวที่บอกว่าผู้มีสิทธิ์ที่ยังโอนเงินไม่สำเร็จนะครับ เพราะระบบจะปิดการโอนเงินวันที่ สามสิบ กันยายน หกสาม นี้ ซึ่งเหลือเวลาอีก หก วัน รีบดำเนินการก่อนที่จะเสียสิทธิ์นะครับ ก็หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ หากมีข่าวสารความคืบหน้าสาระน่ารู้ที่เป็นประโยชน์ ผมจะรีบนำข้อมูลมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังโดยด่วนครับ ฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกดติดตามช่องของเราไว้ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารความคืบหน้าสาระน่ารู้ที่เป็นประโยชน์ที่จะนำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ช่องนี้ทุกๆวันนะครับ ขอขอบพระคุณทุกการติดตาม สวัสดีครับ